อุ้ยสู อุ้ยบอกบอยวะที่บอกบอยอุ้ยตะกี้ฮักผู้ใหญ่บ้านอุ้ยน้องชายน้องชายที่รัก สมือนี่วะตีไปเข้าขางอีแพ้วเผาอุ้ยลิ้นสองแฉกนะมึงนะไอ้บอย วาย ด่ากูมาเลยค่ะกูด่ามึงค่ะกูบ่แม่นดาราจ้ะ กูผู้บริโภคกูด่ามึงได้เต็มร้อยค่ะ ลิ้นสองแฉกจ้ะ กูบอกเลย คนอย่างไอ้บอยอย่าไปคบจ้ะคบไม่ได้ ตอนแรกๆอุ้ยผู้ใหญ่บ้านอุ้ยฮักคือน้องนี่น้องซ้ายผมน้องซ้ายผม ผัดมีปัญหากันบอกเคลียร์จ้าบอกเคลียร์พูดไปฟังสัมภเวสีผุนถู โยนขี้ให้ผู้ใหญ่บ้านเฉย โยนขี้ให้ผู้ใหญ่บ้าน บอกคบผู้ใหญ่บ้านเลียนไปเลียอีแพ้วเผา สมเพชเนาะสู มึงด่ากูกูด่ากลับจ้ะกูบอกเลยจ้ะ นะกูไม่ใช่ดาราค่ะ กูด่ากลับจ้ะ นะ โอ้ยผู้ใหญ่บ้านมันน้องผม วาซานผู้ใหญ่บ้านเขาออกมาไลฟ์สดแบบอธิบายการแสดงแบบ20 นาทีมันมีประเด็นดราม่าการแสดง20 นาที ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ออกมาไลฟ์สดปกป้องพี่ไส้แบบ มันก็เป็นเรื่องธรรมดาเธอเขาออกมาแบบ20 นาทีแบบแต่แบบ คือมันจะการแสดงมันจะแบ่งเป็นแบบแบ่งเป็นช่วงใช่ไหมช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ออกมาไลฟ์สดแบบอธิบายว่าเฮ้ยการแสดงมันมีแบบ เขาเรียกอะไรมันมีช่วงมันมีสคริปต์มันมีโน่นนี่นั่น เขาผู้ใหญ่บ้านออกมาอธิบาย
ไลท์
ถ้ามึงแล้วโปรไฟล์ติ๊กสีฟ้าตัวจริงค่ะ
พี่น้อง
ถ้ากูพูดแบบนี้สันดานหมาการกระทำของมึงก็หมาค่ะ
พี่น้องครับ ตอนนี้เจ้าของเพจ ที่ชื่อว่าเลดี้พรเพชรณสวีเดนแฟนเพจกำลังไลฟ์สด แล้วก็กล่าวเบ้าฮอดผมระบุชื่อ ซึ่ง ใดๆแล้วเราไม่ได้เกี่ยวเลยก็คือเห็นไปคอมเมนต์ผมส่งแชทไม่ได้คอมเมนต์ด้วยผมส่งข้อความไปให้กำลังใจแพรวพราวแสงทอง
ปี 67
ปี67แล้วก็แพรวพราวทักมาล่าสุดผมก็เลยว่าให้กำลังใจเธอในฐานะเพื่อนพี่น้องทุกคน ที่มีปัญหาในฐานะหมู่พวกพี่น้องศิลปินเราให้กำลังใจทุกคนไม่ได้ไปเกี่ยวกับใครเลยกูไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกกูไม่รู้เรื่องส่วนตัวใครแต่เราให้กำลังใจทุกคนแต่มาดามเลดี้พรทิพย์ณสวีเดนแฟนเพจนี่เป็นไผ แล้วก็เว้ากูเว้ามึง บอกเว้าบอกว่าพ่อแม่บ่สั่งสอนผม บอกว่าผมการกระทำผมเฮี้ย แล้วไปเกี่ยวอะไรกับตรงไหนกับใครถามหน่อย พูดแบบนี้ก็ได้เหรอพี่น้องฟัง
แม่มึงเอาขี้เถ้ายัดปากมึงติยัดมึงเกิดน่ะ
ดูทุกคนดู ถามหน่อยว่าทุกคนจะคบคนแบบนี้อยู่หรือเปล่า มันต้องเป็นสังคมแบบไหนที่ต้องพูดแบบนี้ แล้วก็คิดแบบนี้กับคนอื่น ทั้งที่เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับใครเลย
เป็นผู้นำได้ยังไงคะ
ไม่ใช่เรื่องของใครเลย
มารยาททางสังคม เลย
เขาแข่งกำลังใจทุกคน
มารยาททางสังคมมี
เราไม่รู้ว่าเรื่องส่วนตัวใครเป็นแบบไหนเราไม่เกี่ยว
มึงเป็นผู้นำคนในจังใดบอกบ่อยเออ งานนี้
เป็นได้ก็เจ้าอีกคุณละ
ไปอยู่ถึงต่างประเทศไปได้ยังไง
เออแต่กูสิยานน้ำหนายมึงเนาะ
ไปอยู่เมืองนอกไปได้จังไหน
พูดอะไรคะพ่อตา
มีการบอกว่าพ่อแม่ไม่บอกไม่สอนผม
เข้าด้วยค่ะ เข้าด้วยค่ะอีควาย
มีการบอกว่าผมเป็นผู้นำคนในจังไหน พูดแบบนี้ได้ไง
ปกติบอยไม่เป็นคนแบบนี้นะคะบอยสันดานที่เหี้ยมากนะคะ
แล้วตัวเองไปอยู่เมืองนอกอ่ะ ไปได้ยังไง ถ้ามีความคิดแบบนี้ ถ้าจะใช้คำพูดแบบนี้กับใคร
เออถ้ามันเหี้ยคนมึงมันเหี้ยค่ะคนอย่างมึงคบไม่ได้จ้ะ เออกูก็ไม่ได้ค่านะกูก็สนับสนุนคนอย่างมึงคือกัน
เบิ่งทุกคน
กูไม่สนับสนุนคนอย่างมึงจ้า
เบิ่งทุกคน
กิ้งก่าอย่างมึงกูไม่สนับสนุนค่ะ
ปกติก็ไม่ได้สนับสนุนอยู่แล้ว
ปกติไม่ได้เคยได้สนใจใครเลย บ่เคยได้หัวซ่าผู้ใดเลย แต่นี่ สงสัยนางกสิเห็นผม เห็นแพ้วพ้าวไปโพสว่าผมส่งข้อความไปให้กำลังใจแพ้วพ้าว แล้วที่นี่ก็บ่รู้ว่าผู้ใดอยู่ฟังใดอีหยังเขาบ่รู้ว่าไผเป็นจังใด
ไปหูอย่างน้ำเขาเป็นบริษัท
เราไม่รู้ เราให้กำลังใจในฐานะเพื่อน
แล้วก็ตั้งแต่ปีที่แล้ว
ก็มึงไปสนับสนุนอีแพรวพราวกูก็พูดตามเนื้อข่าวไงคะมึงก็ไปสนับสนุนอีแพรวพราว
เอาจะไปพูดตามเนื้อข่าวคุณก็ต้องดูสิว่าเราอะไปโพสให้เมื่อไหร่
ตรงไหน ตรงไหน
เราไปโพสตั้งแต่เมื่อไหร่ โพสตามเนื้อถ้าคุณดูตามเนื้อข่าวคุณต้องไปดูว่ามันเราโพสตั้งแต่เมื่อไหร่เขาส่งข้อไปหาเขาตั้งแต่มือที่เขามีปัญหากันแต่แรกๆคุณนะ
กูอยู่ตรงไหน กูผิดตรงไหนคะ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันบ่ได้เกี่ยวอย่างกับเฮาเลยเราให้กำลังใจทั้งสองคนบิ๊กเราก็โทรไป
พูดไม่ให้เกียรติกันเลย
แพรวพราวเราก็โทรไป
มูเจ้า คนที่คบอีนี่นะถือว่าแบบเหี้ยสูดเดอร์สิบอกให้เลย
ตัดเฉยๆว่า เขียนให้กำลังใจแพรวพราวก็เขาไปเขียนให้กำลังใจแพรวพราวแล้วกูไม่ผิดตรงไหน
เอาเจ้ามาเบิ่งตีว่ามันมือใดนั่นแม่ยายเจ้าไปเบิ่งก่อน
กูผิดตรงไหน
เราให้กำลังใจในฐานะเพื่อน
ยาย โอ้ยยาย
กูให้กำลังใจทุกคน
ยายอันนี้แม่
มึงไปอยู่เมืองนอกมึงพูดแบบนี้ได้ไงอีสัส